หวัดดีค่ะทุกคนวันนี้น้องซี่แพรพาทุกคนมาเที่ยวลาดใต้โนดกันนะคะ
ลาดใต้โหนดหรือลาดใต้ต้นตาล เป็นส่วนหนึ่งของบ้านนักเขียนรางวัลซีไรกนกพลทรงสมพันธ์
เป็นจุดเช็คอิน จุดหนึ่งของพัทลุงนะเธอ มาพัทลุงไม่ควรเข้ามาถึงก็จะเห็นน้องๆนะเธอเล่นดนตรีอ่าดนตรีสดนะเธอแล้วก็เดินมาพบร้านนี้ซากูทนกวน
พลาดนะ อ่า
เป็นของดีของพัทลุงนะซื้อตรงนี้กินตรงนี้ร้อย ต่อไปเป็นร้านข้าวยำเถอะโอ้ใบบัวเถอะร้านน้ำเถอะเอ้ก็ตักใส่บอกใหม่ป้อยร้านนุ่มไล่ร้านก็จะทำกันสดๆตรงนี้เลยนะคะให้แล่แบบหน้าแล่นี่เถอะ
ผัดไทยมีเต้าคั่วมีเถอะถึงมาถึงนุ่มหวานลาวทู
แม่ค้าก็ทักทายตู เอฟ ซี เอฟ ซี นะเพราะว่าลาดนี้อยู่ไม่ไกลกับบ้านฉันเถอะ
เป็นลาดที่เดินแล้วใจฟูมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่ทักทายกันนะ มาแล่ลานต่อไปกันเลยเธอ เป็นข้าวหลามนะ ไอติมน่ารักน่ารักเธอนะโซนต่อไปเป็นโซนแบบว่าดนตรีสดนะ ทางนู้นเลยทางนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟ เสร็จแล้วก็มีหนูล่าเธอ
ที่ลาดนี้ก็จะมีจุดเช็คอินเยอะมากเธอ
ให้เธอได้ถ่ายรูปสวยๆไปอวดเพื่อนเธอ เดินไปเดินมากันเหนื่อยนะเธอนะ มาพบร้านนี้จัดไปนมจีนแกงเขียวหวานเธอสามสิบบาท มีผักให้ตักแบบบุฟเฟ่เลย กินข้าวเราต้องมีน้ำนะเธอนะ จัดไปชาเย็นหนึ่งแก้ว นี่น้องคนนี้น่ารักมากนะ นี่ เอฟ ซี เอฟ ซีแล้วก็มาเดินต่อได้เลยค่ะ
เอ็ม
เดินต่อแบบชิวๆนะ มาแลกก็ทำนมปากหม้อนะ เจ้าของเดียวกันกับนมไข่นอกเธอ นี่พามาแลบรรยากาศนะ แบบว่าคนเยอะจริงๆนะ ไม่ได้ฮอกนะคะ คือทั่วมาลงนะ ทุกอาทิตย์เลยเถอะถึงกะลาดเนียนก็จะไม่ใช้ถุงพลาสติกนะคะ แต่เธอมาให้เธอพาชามานะ แล้วก็อีกหนึ่งความประทับใจของลาดนี้ก็คือว่าแม่ค้านะเธอยิ้มแย้มแจ่มใสทุกลานนะรู้สึกสัมผัสได้นะเธอว่า คือฉันมาแล้วอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าฉันต้องมาลาวันเธอกินว่าร้อยร้อยเพเธออีก็ขัดมาแล้วนะลาดเนียน
ของ นุ่มโบราณเธอเฮ้นึกถึงสมัยเอียดๆนะ
ตอนนี้เต็มสาวแล้วค่ะ
นี่นะที่ลาดก็จะมีกิจกรรมให้ทำเยอะอันนี้ระบายสีค่ะ ถ้าว่าใครตามมากาลาดไตโนดนะ อยู่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะเธอ ลาดจะมีทุกวันอาทิตย์นะคะ แนะนำให้เธอมาวัวเจ้าเช้าเลยนะคะ